สำนักงาน กสทช.ตรวจค้นบริษัทในจังหวัดสมุทรปราการ อายัดโดรนและอุปกรณ์ตรวจจับ เร่งประสานกรมศุลกากร ตรวจสอบความถูกต้อง นายไตรรัตน์ วิริยะศิริกุล รองเลขาธิการ รักษาการแทนเลขาธิการคณะกรรมการกิจการกระจายเสียง กิจการโทรทัศน์ และกิจการโทรคมนาคมแห่งชาติ เปิดเผยว่า สำนักงาน กสทช.ร่วมกับตำรวจสอบสวนกลาง ตรวจค้นบริษัทแห่งหนึ่งในจังหวัดสมุทรปราการ จากการตรวจค้นพบอากาศยานไร้คนขับหรือว่าโดรน อุปกรณ์สำหรับตรวจจับ และต่อต้านอากาศยานไร้คนขับ และตรวจสอบรถคลื่นความถี่จำนวนหนึ่ง โดยได้อายัดอุปกรณ์ทั้งหมดเพื่อตรวจสอบใบอนุญาตที่เกี่ยวข้องกับสำนักงาน กสทช.ทั้งยังประสานกับกรมศุลกากรในการตรวจสอบความถูกต้องในการนำเข้า ซึ่งขณะนี้อยู่ระหว่างการตรวจนับของกลางระหว่างอายัด นายไตรรัตน์เปิดเผยว่าจากการตรวจสอบเจ้าของบริษัทเป็นคนสัญชาติสิงคโปร์และอยู่ต่างประเทศ จึงได้มีการตรวจสอบผู้ดูแลบริษัทซึ่งเป็นคนไทยก่อนในเบื้องต้น โดยของกลางแต่ละชิ้นจะต้องมีการตรวจสอบอย่างละเอียดอีกครั้ง เนื่องจากอุปกรณ์บางส่วนบริษัทมีการประกอบเอง และบางส่วนมีการนำเข้ามาสำหรับฐานความผิดผู้ใดกระทำความผิดอันเป็นการฝ่าฝืนตามมาตรา 6 แห่งพรบวิทยุคมนาคม พุทธศักราช 2498 ซึ่งห้ามมิให้ผู้ใดทำ มีใช้นำเข้านำออกหรือค้า ซึ่งเครื่องวิทยุคมนาคมเว้นแต่จะได้รับอนุญาตจากเจ้าพนักงาน ต้องได้รับโทษตามมาตรา 23 แห่งพรบวิทยุคมนาคม พุทธศักราช 2498 ต้องระวังโทษปรับไม่เกิน 100,000 บาท หรือจำคุกไม่เกิน 5 ปี หรือทั้งจำทั้งปรับ สำนักข่าวออนไลน์ ThaiTabloid สำนักข่าวที่ยึดถือจรรยาบรรณครบถ้วน